เจ็ด มิถุนายนของทุกปีคือวันสหกรณ์นักเรียน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริในการส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ในโรงเรียนและปลูกฝังหลักการและวิธีการสหกรณ์ไปสู่เยาวชนผ่านกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของสหกรณ์นักเรียนระหว่างโรงเรียนต่างๆ รวมถึงเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้ได้รับโอกาสและเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองและชาวบ้านในชุมชน ซึ่งจะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้และมีทักษะในการทำงานร่วมกันฝึกการวางแผนร่วมกันคิดร่วมกันทำและแก้ไขปัญหาตามแนวคิดและวิธีการของสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงรายได้จัดงานวันสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านดอนมหาวันตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย โดยมีนายณรินทร์ศักดิ์ พนิตธรรมกูลสหกรณ์จังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิดงาน กิจกรรมภายในงาน การแสดงของนักเรียนมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการประกวดวาดภาพและคัดลายมือ
หญิงกาญจนาสารนันท์ค่ะ และนะคะ ผลการคัดลายมือชนะเลิศนะคะ ระดับประถมศึกษาปีที่หกค่ะเด็กหญิงไตรยาค่ะพิชัยค่ะเรียนเชิญค่ะ
กิจกรรมฐานการเรียนรู้ฐานที่หนึ่งนักบัญชีต้นกล้าโดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ฐานที่สองฐานความรู้นักสหกรณ์น้อยโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย
คนที่มีมง
ฐานที่สามสอนเสริมอาชีพทำไข่ม้วนโดยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านดอนมหาวันกิจกรรมไข่มัจฉาพาโชค
อ่ะแล้วก็ไปทางนี้ลูก อ่ะ เราเอาสี่คนแรกก่อน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริว่าการสอนให้เด็กรู้จักออมและทำงานร่วมกันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคต เพราะสหกรณ์นักเรียนไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าขาย แต่มันคือห้องเรียนชีวิตที่สอนให้รู้จักเสียสละเข้าใจผู้อื่นและฝึกฝนการอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณค่า จากหนึ่งสมุดดินสอหรือขนม คือต้นกล้าผสมความฝันอันยิ่งใหญ่ นี่คือห้องเรียนของหัวใจ สหกรณ์ไทยสร้างคนดีสู่สังคม ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้เกิดการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
กดติดตาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ได้ทุกช่องทาง